สดีค่ะ วันนี้กับช่องพี่แพ้กันน้องพระปุยอีกแล้ว วันนี้เราจะมาเปิดกล่องสุ่มกัน นี่ดูรูปทรงก่อนนะ เดี๋ยวเราวันนี้เรามาเปิดดูกัน นี่กรรไกร
และ หรือว่าอยู่ที่ไหน
อันนี้จะคมกว่าแต่อันนี้ไม่คมเท่าไหร่นะคะ
อยู่ที่ อยู่ที่ขนม
เดี๋ยวเราจะใช้สีส้มตัดออกเลย
อยู่บ้านให้ดู
ตัดเลยตัดเลยชับชับชับ
เอ๊ะ เอ๊ะอืม
อืมตัดก่อน
อืม อืมอืมอืม
ต้องค่อยๆตัดเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันบาดมือ
อืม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 
ตัดยากตัดเย็นมากเลยเพราะเหนียวมาก เออ
เอ๊ะเอ๊ะ
ลองแกะดูก่อน อืม โอเค
อืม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 
มันแกะยากมากเลยนะทุกคน เพราะมันเหนียวเกิน
อืม
นี่เอาได้แล้ว เรามาดูกันว่าเราได้อะไรนะคะ อืม อย่างแรกที่ได้เลยก็คือสกุชิอันเล็กเนาะ เก็บไว้นานมาก ต่อมาก็นี่ค่ะ นี่เหมือนทุเรียนเลยอ่ะ
อืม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 
อืม นี่นะคะ
อืม แช่งเลย แช่งเลยแช่ง
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ทุกคนเห็นคลิปนี้ตอนกี่โมงบอกด้วยนะคะ ตอนนี้เราเวลาที่เราถ่ายก็เป็น
กดติดตามกดไลค์ด้วยบ๊ายบาย
อย่า อย่าพึ่งนะคะ เราถ่ายตอนเวลา หนึ่ง เราถ่ายวันที่
เฮีย
สี่ตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ
อืมอืม
แล้ว ทุกคนเห็นคลิปนี้มีกี่โมงบอกกันนะ แล้ว ก็นะคะ แล้วก็ เราเวลาเราถ่าย เป็นเวลา หนึ่งทุ่มหนึ่งนาทีเนาะ และสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ ใครใครเห็นคลิปนี้ในกี่โมงบอกด้วยนะ เดี๋ยวถ้าใคร เห็นไม่เอ้หา ใครดูไม่ทันในคลิปไม่เต็มนะ มาดูในคลิปเต็มได้เลยนะคะ บ๊ายบาย